สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีมิถุน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Hora95 ดูดวงกับหมอแพนนะคะสำหรับเดือนตุลาคมนี้นะคะ คนลัคนาราศีมิถุน มีการงานอะไรที่อยากจะติดต่อ อยากจะพูดคุยเจรจา จะทำสัญญาทำข้อตกลงอะไร ให้รีบทำให้เสร็จตั้งแต่ในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ เพราะเป็นช่วงที่เกณฑ์ชะตาเนี่ยโดดเด่นในเรื่องของผู้ประถมนะคะ มีโอกาสรับทรัพย์ทำกำไร มีโอกาสที่จะได้งานใหญ่งานสำคัญเข้ามาอยู่ในมือนะคะ การที่ดวงผู้ประถมโดดเด่นในช่วงครึ่งเดือนแรกก็จะทำให้การงานเนี่ยคล่องตัว เวลาทำการงานอะไรผู้ใหญ่เจ้านายเขาก็จะให้การสนับสนุน ให้ความช่วยเหลือเกื้อหนุนเป็นอย่างดีนะคะ และในช่วงครึ่งเดือนแรกเองก็ยังมีเกณฑ์พูดจาเป็นเงินเป็นทองด้วยนะคะ ส่งผลให้การงานที่คุณติดต่อการงานที่คุณทำในช่วงครึ่งเดือนแรก จะส่งผลให้มีโอกาสรับทรัพย์ทำกำไรเป็นกอบเป็นกำเข้ามา โอกาสดีๆในเรื่องของการงานการเงินในช่วงครึ่งเดือนแรกเองก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆด้วยนะคะ ช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยจะโดดเด่นในเรื่องของการเจรจาการงานการค้าต่างๆนะคะ แล้วก็โดดเด่นในเรื่องของการมีผู้อุปถัมภ์สนับสนุนที่ดีด้วย เพราะว่าในช่วงอาทิตย์แรกของเดือนนะคะ ดาวประจำตัวของคุณ ดาวพุธควบ2ตำแหน่งนะคะ เป็นทั้งเกษตราธิบดีและมหาอุดอยู่ในภพพันธุภพของผู้ใหญ่นะคะ ภพของความมั่นคงนะคะกุมอยู่กับพระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวของผู้ใหญ่ เป็นดาวของเจ้านาย ผู้บังคับบัญชา ส่งผลให้เรื่องของการพูดคุยเจรจาต่างๆ จะมีผลสำเร็จที่ดี เวลาที่ไปคุยการงานอะไรก็มักจะได้รับความร่วมไม้ร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะ เพราะว่าดาวพุธเนี่ยเป็นดาวของการพูดคุย เป็นดาวของการเจรจา เป็นดาวของการสื่อสารนะคะ และการที่ดาวพุธได้ตำแหน่งใหญ่ในภพพันธุในบ้านเดิมของตัวเองแบบนี้นะคะ ก็จะส่งผลให้เรื่องยากๆ เรื่องสำคัญ เรื่องใหญ่ๆ ที่คุณจะทำ จะมีผลสำเร็จเป็นอย่างดีนะคะ ตั้งแต่วันที่ 6 ตุลาคมนะคะ ดาวพุธจะโคจรเข้าไปอยู่ในภพปุตตาไปกุมกับดาวศุกร์ที่ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนะคะ ดาวพุธกับดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวคู่ธาตุกัน เป็นดาวคู่ธาตุที่ส่งเสริมในเรื่องของมนุษยสัมพันธ์ ส่งเสริมในเรื่องของการค้าขาย การพูดคุยเจรจานะคะ ส่งผลในเรื่องของการรับทรัพย์ทำกำไรด้วย จะทำให้ในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ มีเกณฑ์ของการพูดจาเป็นเงินเป็นทองอยู่ การที่คุณจะไปพูดคุยเจรจาอะไร การที่คุณจะขอความร่วมไม้ร่วมมือกับใคร ก็มักจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีนะคะ สามารถที่จะทำกำไรได้เป็นกอบเป็นกำ สามารถที่จะได้งานใหญ่ รับทรัพย์ใหญ่เข้ามาในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ ดังนั้นถ้าคุณมีการงานอะไรที่จะต้องติดต่อต้องพูดคุยเจรจา จะต้องให้ผู้ใหญ่อนุมัติงาน หรือการงานที่มีการแข่งขันสูงนะคะ ช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยลงมือทำเลยนะคะ ทำให้เต็มที่ เพราะว่าผลสำเร็จจะดีกว่าง่ายกว่าและคล่องตัวกว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ และในช่วงครึ่งเดือนแรกเองนะคะ ดาวอังคารเจ้าเรือนลาภะของคุณนะคะ ดาวโชคลาภของคุณยังโคจรทับลัคนาอยู่นะคะ ส่งผลให้เรื่องของการงานจะมีผลสำเร็จมีผลกำไรที่ดีนะคะ และดาวอังคารเขาจะอยู่ที่ตำแหน่งนี้อยู่ที่ลัคนาของคุณจนถึงวันที่ 19 ตุลาคมเท่านั้นนะคะ ดังนั้นในช่วงครึ่งเดือนแรกมีการงานอะไรจัดไปให้เต็มที่นะคะ แต่ในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะลีลาของดวงชะตาจะเปลี่ยนไปนะคะ เพราะว่าในช่วงเดือนตุลาคมนี้มีดาวย้ายราศีถึง 5 ดวงนะคะ และพอย้ายแล้วเนี่ยก็จะส่งผลให้มีแรงกระเพื่อมในเรื่องของการงานการเงินต่อคนลัคนาราศีมิถุนด้วยนะคะ ซึ่งในช่วงครึ่งเดือนหลัง ลีลาของดวงชะตาเนี่ยจะเปลี่ยนไปจากการที่คุณจะได้งานใหญ่โครงการใหญ่ในช่วงครึ่งเดือนแรก หรือเป็นเรื่องของการที่จะทำงานใหญ่ ทำเรื่องใหญ่ๆนะคะ ช่วงครึ่งเดือนหลัง การงานให้ไปเน้นเรื่องของรายละเอียดนะคะ ไปเน้นเรื่องของงานเล็กๆหลายๆงาน ไปเน้นเรื่องของงานนอกรอบ งานพิเศษ เน้นเรื่องของกำไรพิเศษ เพราะว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยจะโดดเด่นทางด้านนั้นมากกว่านะคะ ช่วงครึ่งเดือนหลังตั้งแต่วันที่ 19 ตุลาคม ดาวอังคารเจ้าเรือนลาภะของคุณ ก็จะจรเข้าไปอยู่ในภพการเงินนะคะ แต่ว่าที่ภพการเงินในราศีกรกฎเนี่ยเขาได้ตำแหน่งนิดซึ่งแปลว่าเล็กน้อย ส่งผลให้เรื่องของการเงินก็จะเป็นแบบเรื่อยๆ มาเรียงๆนะคะ เป็นการเก็บเล็กผสมน้อย เก็บก้อนเล็กรวมกันไปเรื่อยๆ ให้มันเป็นก้อนใหญ่นะคะ และถึงแม้ว่าดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังจะมี power สู้ในช่วงครึ่งเดือนแรกไม่ได้นะคะ แต่ก็ยังคงมีเกณฑ์ดีในเรื่องของการรับทรัพย์ทำกำไร แล้วก็มีเกณฑ์ดีในเรื่องของการมีคนช่วยเหลือ มีคนช่วยสนับสนุน มีคนช่วยผลักดัน มีคนให้ความร่วมไม้ร่วมมือนะคะ เพราะว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ถึงแม้ว่าดาวจรจะมี power น้อย แต่ส่งผลดีในเรื่องของทีมเวิร์กในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของความร่วมไม้ร่วมมือจากคนรอบข้างนะคะ เพราะว่าดาวอังคารที่อยู่ในภพการเงินของคุณ ตรีโกณกับดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวคู่มิตรที่อยู่ในราศีพิจิก เป็นราศีธาตุน้ำเช่นกันนะคะ ก็จะส่งผลดีในเรื่องของการที่จะมีคนช่วยเหลือ มีคนหางานเข้ามาให้ หรือไปติดต่อการงานอะไรกับใครก็มักจะได้รับความร่วมมือดี เพียงแต่ในเรื่องของการงานความที่ power น้อย งานมันก็จะมาเป็นครั้งคราวนะคะ เป็นเรื่องของงานเสริม เป็นเรื่องของงานพิเศษมากกว่า หรือเป็นโอกาสที่จะรับทรัพย์นอกรอบมากกว่านะคะ ช่วงครึ่งเดือนหลังก็จะเหมาะกับการงานที่ทำเร็วจบเร็ว รับเงินเร็วมากกว่านะคะ จะส่งผลให้การเงินในช่วงครึ่งเดือนหลังน่ะมีโอกาสหมุนรอบได้มากขึ้น ก็จะมีโอกาสรับทรัพย์ทำกำไรให้คุณได้มากขึ้นด้วยนะคะ เพียงแต่ในเมื่อช่วงครึ่งเดือนหลัง ดาวจรมี power น้อยนะคะ เรื่องของลูกน้องลูกหลานบริวารเรื่องของทีมงาน ก็จะมีปัญหายุ้มยิ้มมีปัญหาเข้ามาจุกจิกกวนใจคุณบ้างนะคะ อาจจะมีความดื้อบ้าง มีความไม่เชื่อฟัง บอกอย่างทำอีกอย่าง สั่งอย่างนึงไปทำอีกอย่างนึงอะไรแบบนี้นะคะ หรืออาจจะมีการลางานหยุดงานขาดงานบ่อยอะไรแบบนั้นนะคะ แต่โดยภาพรวมแล้วในช่วงครึ่งเดือนหลังก็ยังมีเกณฑ์ดีในเรื่องของการงานการเงินอยู่นะคะ เพียงแต่ในช่วงครึ่งเดือนหลังจะมีลักษณะของการที่ต้องปรับตัวตามสถานการณ์มากกว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ แต่ในช่วงเดือนตุลาคมนะคะ ที่อยากให้คนลัคนาราศีมิถุนระวังสักนิดนึง ก็เป็นในเรื่องของสุขภาพ ทั้งของตัวคุณเองแล้วก็ของญาติผู้ใหญ่ด้วยนะคะ เพราะว่าในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ ดาวพฤหัสกับดาวมฤตยูที่โคจรอยู่ในภพวินาศของคุณ จะเริ่มเดินพักหรือเดินถอยหลังนะคะ ส่วนดาวเสาร์ที่ยังคงอยู่ในภพสุภะของคุณเดือนนี้ โคจรถอยหลังเป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะคะ ส่งผลให้ในเรื่องของสุขภาพทั้งของตัวคุณเองและของญาติผู้ใหญ่ มีโอกาสที่จะเกิดอาการเจ็บป่วย เกิดอาการไม่สบายขึ้นมาได้ง่ายกว่าปกตินะคะ หรือถ้าเจ็บป่วยแล้วก็อาจจะมีลักษณะของการที่หาสาเหตุยาก หาสาเหตุไม่เจอ หรือว่าไปหาหมอแล้วหมอวินิจฉัยผิดพลาด หรือเป็นเรื่องของการรักษาที่ต้องรักษาตามอาการไปเรื่อยๆ อันนี้ก็ดูแลสุขภาพกันสักนิดนึงนะคะ เดือนตุลาไม่ว่าคุณจะบุกหนักแค่ไหน จะโหมงานหนักแค่ไหน ขอให้ใส่ใจเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ ทั้งในด้านของสุขภาพร่างกาย และในด้านของสุขภาพจิต สุขภาพจิตใจด้วยนะคะ และเนื่องจากดาวพฤหัสที่อยู่ในภพวินาศนะคะ เป็นเจ้าเรือนกัมมะ เป็นเจ้าเรือนการงานของคุณด้วย การที่ดาวพฤหัสโคจรถอยหลัง ในช่วงเดือนตุลาคมนี้ การงานนะคะ ใครที่ทำบริษัทใหญ่ หรือทำโครงการใหญ่ ทำโครงการระยะยาวนะคะ ก็ดูแลกันสักนิดนึง อาจจะต้องมีการปรับแผนนะคะ อาจจะมีการสะดุด มีการหยุดพัก เพื่อปรับแผนใหม่ วางแผนใหม่ หรือบางท่านที่กำลังจะคุย กำลังจะทำงาน กำลังทำสัญญากันแล้วนะคะ อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยน มีการแก้ไขสัญญา มีการเพิ่มเงื่อนไข เพิ่มข้อตกลงอะไรเข้าไปนะคะ เพื่อความเหมาะสมกับสถานการณ์มากขึ้นนะคะ ยังไงซะช่วงเดือนตุลาคมนี้ก็ขอให้ระวังเรื่องของเอกสารนะคะ เช็คเอกสารให้ละเอียดรอบคอบนะคะ ตรวจเช็คความถูกต้องกันให้ดีด้วย ระวังในเรื่องของกฎหมาย ในเรื่องของกฎระเบียบกฎเกณฑ์ต่างๆด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ เดือนตุลาคมนี้เกณฑ์รับทรัพย์ดี มีโอกาสรับทรัพย์ทำกำไรเข้ามาเรื่อยๆ ตลอดทั้งเดือน มีโอกาสรับทรัพย์หลายทางด้วย ทั้งจากงานหลักงานเสริมงานพิเศษ แต่ว่าเกณฑ์ของการหมุนเงินก็ยังมีอยู่นะคะ และในช่วงครึ่งเดือนหลังก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนมาก ดังนั้นในเรื่องของการเงินนะคะ เดือนนี้ประหยัดตรงไหนได้ก็ประหยัด รีดไขมันตรงไหนได้ ในเรื่องของการเงินในเรื่องของการงานนะคะ ก็รีดออกไปก่อนนะคะ แล้วก็ในช่วงครึ่งเดือนหลังเอง ก็จับตาเรื่องของการเงินให้ดีสักหน่อย เพราะว่าจะมีเรื่องที่ต้องใช้จ่ายเกี่ยวกับสุขภาพบ้าง เกี่ยวกับญาติผู้ใหญ่บ้าง หรือเกี่ยวกับการซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องใช้เครื่องมือภายในบ้านบ้าง แล้วก็ในช่วงครึ่งเดือนหลัง ถ้าไม่จับตาเรื่องของการเงินให้ดีเนี่ย มันจะมีรายจ่ายจุกจิกยุ้มยิ้มมาจากไหนไม่รู้นะคะ รู้ตัวอีกทีก็คือเงินหมดกระเป๋าแล้วแบบนั้นนะคะ ดังนั้นในเรื่องของการเงินก็ขอให้บริหารกันให้ดีด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะ ก็อยากให้ใส่ใจในเรื่องของอาหารการกิน ระวังอาหารเป็นพิษกันไว้บ้าง แล้วก็ระวังในเรื่องของกล้ามเนื้อ ในเรื่องของเส้นประสาทต่างๆนะคะ แล้วก็ในเรื่องของอาการปวดหัวเป็นๆหายๆ อาจจะมีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อ ปวดเมื่อยเนื้อตัวโดยไม่มีสาเหตุ หรือปวดหัวโดยไม่มีสาเหตุนะคะ นอกจากนี้ก็ขอให้ระวังอุบัติเหตุจากไฟไหม้จากความร้อนกันไว้บ้างนะคะ แล้วก็ท่านใดที่เดินทางบ่อยๆ ช่วงนี้ก็ระวังความปลอดภัยในเรื่องของการเดินทางกันไว้ด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของโชคลาภ เดือนตุลาคมนี้ดาวอังคารเจ้าเรือนลาภะอยู่ในตำแหน่งที่ให้โชคให้ลาภตลอดทั้งเดือนนะคะ โดยที่ในช่วงวันที่1ถึง19 ตุลาคม จรทับลัคนาอยู่ก็ให้โชคในเรื่องของการงานนะคะ และตั้งแต่วันที่ 19 เป็นต้นไปก็จรเข้ามาอยู่ในภพการเงิน ก็จะมาให้โชคในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ แต่ดาวอังคารเนี่ยเขาเป็นดาวของความขยัน โชคลาภจากดาวอังคารก็เลยมักจะมาจากการงานเป็นหลักนะคะ ส่วนเลขนำโชค เดือนตุลาคมนี้ก็จะเป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับญาติผู้ใหญ่ หรือเกี่ยวข้องกับความเจ็บไข้ได้ป่วยของตัวคุณเองหรือของญาติผู้ใหญ่นะคะ แต่ในเรื่องของการเงินเดือนตุลาคมนี้ยังมีเกณฑ์หมุนเงินอยู่นะคะ ยังไงเรื่องของการเสี่ยงโชค เน้นความสนุกสนานไว้ก่อนดีกว่านะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ เดือนตุลาคมนี้ เรื่องของความรักเนี่ยจะยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะสำหรับคนโสดเนี่ยมีเกณฑ์ของรักเผื่อเลือกอยู่นะคะ โดยเฉพาะในช่วงครึ่งเดือนหลังเกณฑ์รักเผื่อเลือกเนี่ยจะค่อนข้างชัดเจนมาก มันมีทั้งคุณไปเลือกเขาแล้วก็เขามาเลือกคุณนะคะ เพราะว่าเดือนนี้เองก็มีเกณฑ์ของการที่จะมีปัญหาจากเพศตรงข้ามเข้ามาได้ ดังนั้นในช่วงเดือนตุลาคมนี้ถ้าจะให้ดีก็พักเรื่องของความรักไว้สักเดือนหนึ่งก่อนก็จะดีเหมือนกันนะคะ หันมามุ่งเน้นในเรื่องของการงานการเงินก่อน การงานการเงินจะรุ่งกว่าราบรื่นกว่ามากนะคะ ส่วนคนไม่โสดเดือนตุลาคมนี้ก็ดูแลบรรยากาศในบ้านให้ราบรื่นให้ชื่นมื่นสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าทีมเวิร์กในบ้านดี เรื่องของการเงินเรื่องของการรับทรัพย์ทำกำไรก็จะดีจะเข้มแข็งตามไปด้วยนะคะ เพียงแต่ในเดือนตุลาคมนี้มันมีเกณฑ์ของการที่คุณจะรู้สึกเบื่อเบื่อรู้สึกอาจจะมีเรื่องของการที่คุยกันแล้วไม่เข้าใจกัน มีเรื่องของการที่ความคิดไปกันคนละทางบ้าง ประกอบกับการที่เดือนตุลานี้มีโอกาสที่จะได้เจออะไรใหม่ๆ ได้เจอแสงสีเสียงนอกบ้านนะคะ ก็มีโอกาสที่จะหลงไปกับแสงสีเสียงนอกบ้านได้ เพียงแต่ในเดือนตุลาคมนี้มีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาจากเพศตรงข้ามเข้ามาได้นะคะ ดังนั้นในช่วงเดือนตุลาคมนี้ก็ระวังปัญหาจากเพศตรงข้าม ระวังปัญหาจากมือที่3กันไว้ด้วยนะคะ ช่วงเดือนตุลาคมนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุข สมหวังดังใจในทุกสิ่งนะคะ ร่ำรวยเงินทองเฮงๆรวยๆกันทุกท่านทุกคน ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะคะ บุญรักษาค่ะ